สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ทุกท่านอย่าลืมเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai กันนะ จะได้ไม่พลาดในเรื่องของการดูดวงการใช้สีมงคลหรือเลขมงคลต่างๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืน วันเสาร์แล้วก็วันศุกร์เนี่ยค่ะ วันนี้การงานราบรื่นนะคะ มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดมีการติดต่อประสานงานนะคะ ให้ใช้เส้นสายจะทำให้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วเรื่องของการเงินวันนี้ทำใจสักนิดนึง เพราะอาจจะมีการเสียเงินกับอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะคะ โชคลาภมีเข้ามาให้เห็นบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยก็คือการเดินทางค่ะ เพราะหากคุณมีนัดหมายที่สำคัญต้องเผื่อเวลาไว้นะ ไม่นั้นมันจะมีการผิดนัดได้สำหรับดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพุธแล้วก็วันอังคารนะคะ วันนี้นะคะ การงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะกับคนที่มีบริวารค่ะนะคะ หากจะพูดถึงในเรื่องของการลงทุนในธุรกิจออนไลน์ต่างๆเนี่ยอาจารย์รักษ์แนะนำเลยนะคะ ชะลอไว้ก่อนและอย่าเพิ่งลงทุน การเงินหมุนคล่องมือค่ะ แล้วก็มีโชคด้านเสี่ยงด้วย สิ่งที่ต้องระมัดระวังวันนี้จะเป็นเรื่องของโรคประจำตัวนะคะสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีม่วงเข้มค่ะ สีดำ สีเขียว แล้วก็สีฟ้า แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงการเงินกับโชคลาภนะคะ ก็จะมีพระแม่ลักษมี พระศิวลีค่ะ แล้วก็หลวงพ่อปากแดง ส่วนถ้าท่านต้องการเสริมดวงเรื่องการงานนะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธร พระแม่อุมาเทวี แล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลมค่ะ เครื่องประดับเสริมดวงของสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นไข่มุก พลอยสีน้ำเงิน แล้วก็หยกนะ อย่างใดอย่างหนึ่งติดตัวไว้ค่ะ โชคลาภจะวิ่งเข้าหาแล้วคนที่เกิดในวันนี้นะคะ หรือเกิดในเดือนสิงหาของรอบสัปดาห์นี้นะคะ เวลาจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ย อย่าลืมนะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็ถวายค่าไฟด้วย อานิสงส์จะทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำค่ะ อุปสรรคต่างๆหมดไปนะคะ แล้วก็ได้พบแสงสว่างของชีวิต เรื่องของอาหารนะคะ จะทำบุญเรื่องพระนะคะ ถวายสังฆทานให้มีไข่นะ ไข่ตุ๋นฟักทองเอ่อผัดไข่นะคะอ่าไข่เจียว ไข่ต้มได้หมดเลย ตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะ ชีวิตเราจะได้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้านะคะ ข้อสำคัญจะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่ง เลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขสาม เน้นไปที่เลขหนึ่งกับแปดนะคะ สำหรับชุดจับคู่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดสองแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด แล้วในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหก เลขสอง เลขสาม เลขศูนย์ เลขเจ็ด เน้นไปที่เลขหกกับเลขสอง ชุดจับคู่ค่ะ หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า หนึ่งสอง สี่สอง ห้าสอง แปดสอง เก้าสอง และในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขศูนย์เลขสามเลขเก้าเลขสองเลขสี่เน้นไปที่เลขศูนย์กับเลขสามค่ะสำหรับชุดจับคู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม ก็เป็นการวางตัวเลขเด่นของวันจันทร์ทั้งสามช่วงเวลาเลยนะคะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นทำทานโชคลาภวิ่งเข้าหาแน่นอนค่ะแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอปพลิเคชัน Mthai กันด้วยพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้ขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ